คือแบบ skill หนึ่งที่เราได้มาใหม่เนี่ยแม่งแบบดาบอันเบ้อเร่อเลยทุกคนดูดิมันอลังการขนาดนั้นเลยเหรอโหแล้วตัวอะไรตัวเบ้อเร่อเลยมาดูกันว่าบอสมันจะโหดขนาดไหนนะเลเวลสามสิบแหละโอ้โห บอสแม่งโคตรเท่เลยว่ะบอสตัวนี้เลือดหมื่นหนึ่งโอ้วันนี้เราเป็นจอมยุทธซะงั้นนะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับใน Roblox ก็ชื่อเกมก็จะชื่อ Soul Land Blox นะครับอ่ะดูเหมือนว่าภารกิจของเราเนี่ยจะต้องเอ่อไปตามลูกศรนะครับวันนี้เราจะใช้ชีวิตเป็นจอมยุทธเฮ้ยโอ้โหโคตรเท่เฮ้ยใช้ดาบแบบขี่ดาบบินไม่ได้เลยไอ้ตัว Q มันทำอะไรได้วะ อย่าบอกนะโอ้ยขี่ดาบได้มาถึงก็ขี่ดาบได้แล้วนะครับร่ำเรียนวิชามาจากไกลมาจากตอนไหนก่อน <laughs> เหมือนว่า quest ของเราเนี่ยให้มาตรงนี้นะครับเฮ้ย monster เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง ทุกคนเลเวลไม่รู้ว่าขึ้นยากหรือเปล่านะครับเพิ่งฟันไปตัวแรกก็มีของให้เก็บเก็บมาดูนะครับ ว้าปริง คืออะไรวะ <laughs> คืออะไรเฮ้ยทุกคนอยู่ๆก็ได้ skill มาเฉยเลยสงสัยหา skill จาก monster เหรออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับลองกด skill หนึ่งดูนะครับโอ้โห เฮ้ยเจ๋งทุกคนนะครับคือแบบ skill หนึ่งที่เราได้มาใหม่เนี่ยแม่งแบบดาบอันเบ้อเร่อเลยทุกคนดูดิมันอลังการขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหแล้วตัวอะไรตัวเบ้อเร่อเลยจะสู้ได้ปะเนี่ยจอมยุทธอย่างเราเนี่ยขี่ดาบหนีอืม เดี๋ยวลองใช้ skill หนึ่งจัดการดูอืมฟาร์มง่ายดิอย่างเงี้ยคือใช้ skill หนึ่งทีก็แทบตายกันหมดแล้วอะนะ skill ค่อนข้างแรงเลยนะไม่ธรรมดาฟัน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 เข้าไปอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ดูเหมือนว่าต้องทำภารกิจให้ถึงเวลยี่สิบนะครับให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะฮะใครที่เพิ่งมาเล่นก็เออมาตามลูกศรนะครับแล้วก็เขาจะให้ฟาร์มนะครับน่าจะเก็บ skill เก็บดาบอะไรเงี้ยเก็บ skill เก็บดาบเอ้ยไม่ใช่ไปเก็บดาบทำไมอ่ะอ่ะฟันมันไปนะครับจนกว่าจะเลเวลยี่สิบแป๊บเดียวนะตอนแรกมาเลเวลสิบนะก่อนอื่นเลยก็ทำตาม quest ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ ภาพสวยดีนะทุกคนดูน่าเล่นใช่ไหมก็เป็นเกมแนวแบบเก็บเลเวลนะฮะอ่า โอ้โหฟาร์มแบบง่ายๆสบายๆมันมี พี วี พี ด้วยทุกคนนะฮะถ้าเราเปิดเนี่ยอาจจะตีนแบบเออตีนได้นะครับแต่อย่าเพิ่งเปิดเลยช่วงแรกคือช่วงแรกถ้าเปิดเนี่ยอาจจะตายได้นะครับอ่ะตอนนี้ก็พาทุกคนมาเก็บเลเวลตีไปเรื่อยๆก่อนเด็กเลเวลเดียวจะดูว่า quest มันให้ทำอะไรต่อนะครับอ่ะนี้ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยบอกจะให้เราเนี่ยไปตีกับบอสนะครับ challenge นะครับฆ่าบอสลองกดตรงนี้ดูนะมันมีคำว่าบอสอยู่ตรงนี้เห็นปะมีอะไรแสงๆไม่รู้ กดดูนะครับเฮ้ยมัน warp เข้ามาในดันนะครับเหมือนจะเป็นดันโอ้โหโอ้เฮ้ยเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนนะฮะโอ้โหนี่จอมยุทธ versus บอสอัศวินโอ้อัศวินยักษ์ด้วยนะเฮ้ยมี skill ด้วยไม่ธรรมดานะครับเนี่ยโอเคใช้ skill หนึ่งปักไปนะครับตึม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 บอสเลือดสองพันนะครับตอนนี้เราก็ฟันขาเข้าไปเพราะว่าตัวเขาใหญ่มากนะฟันหัวไม่ได้ <laughs> ไม่ถึง บอสอะไรครับเนี่ยเหมือนจะแข็งแกร่งมากนะฮะ quest นี้ คือให้เพื่อนๆเนี่ยทุกคนเนี่ยระวังนะครับเพราะว่ามันตีเราแรงนะคือเราอย่าไปแลกมากนะครับหาจังหวะฟันจังหวะหลบอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าแลกไหวหรือเปล่านะนายลองยืนแลกกับมันดิไหวปะ ยืนแลกกับบอสนะครับจอมยุทธ versus บอส สบายสบายเอ้ยมีมิดด้วยเหรอเฮ้ยมีตีมิดด้วยให้ตายทุกคนมิดได้ไงวะเนี่ยต้องใช้ skill ละมั้งเงี้ยยืนแลกไม่ไหวนะทุกคนเลือดจะหมดครึ่งหลอดละ บอสนี่มันอึดนะครับมันมีโล่อะไรอย่างเงี้ยด้วย ต้องใช้ skill หนึ่งบ่อยๆนะ skill หนึ่งน่าจะแรงสุดนะครับตอนนี้แรงกว่าท่าฟันนะครับ skill หนึ่งแล้วก็สามารถหลบได้นะครับถ้าเราเลือดน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็แบบรอ skill อะไรอย่างเงี้ยได้อ่าหลบแบบใช้ตัว Q นะครับเป็นการขี่ดาบใช่ไหมแล้วก็หลบสักหน่อยไอ้โอ้ยจะตาย โอ้ไม่น่าเป็นแรกเลยเดี๋ยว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  บอสไม่ธรรมดาเนี่ยทุกคนเกมนี้โอ้ย skill อย่างกว้างหลบยากมากนะครับแล้วนี่ก็เป็นภารกิจของเราที่ค่อนข้างโหดร้ายสำหรับมือใหม่โอเคหลบก่อนแล้วกันใจเย็นนะโหแรงนะใช่ไหมเอาดาบปักไปนะครับอืมดาบปักไปฟัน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 โอ้ยมีมิดด้วย หลบก่อนแล้วกัน โอเคท่าสุดท้ายต้องตาย โอ้โหเกือบตายเหมือนกันเราดูเหมือนว่าจะได้กล่องนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูว่ามีอะไรให้เรานะฮะ กึบ เงินนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราเวลยี่สิบแล้วดูเหมือนภารกิจเนี่ยจะให้เราไปไหนวะเนี่ยให้เราเปลี่ยนโลกแล้วเหรอดูเหมือนว่าเขาจะจะให้เราไปในนี้นะแต่ว่าเงินเราไม่ถึงนะครับก็คือต้องเก็บเงินก่อน <laughs> นะฮะนั่นคือต้องเก็บเงินก่อน อ่า แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะ เอาล่ะทุกคนนะครับเหลืออีกสิบบาทเราจะไปอีกโลกนึงได้แล้วนะฮะโอ้โอเคพันละเดี๋ยวดูกันว่าโลกอีกโลกนึงมีอะไรนะเฮ้ยดูเหมือนว่าหลังจากฆ่าบอสเนี่ยมี skill สองมาด้วยทุกคนเอ้ยได้ skill อีกอันนึงมาแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเลยไปโลกสองก่อนโอ้โหโลกสองเป็นหิมะเดี๋ยวมาลอง skill ใหม่นะครับลอง skill สองโอ้โห สวยงาม skill สวยโอเคใช้ skill หนึ่งไปต่อไม่ธรรมดาทุกคนนะครับภารกิจต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราเลเวลสามสิบนะครับเราต้องฟาร์มจนกว่าจะสามสิบอีกแล้วอืมระยะไกลไม่มิดแล้ว damage สามร้อยนะท่าสองอ่ะ อ่า คือก็ตีไปเรื่อยๆนะทุกคนเกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถอย่างอื่นเนี่ยมีอะไรบ้างโซนี่คืออ๋ออันนี้เป็นเกี่ยวกับดาบนะครับมี hammer มีหอกนะครับมีค้อนแล้วก็มีดาบนะครับแบบว่า เอ่ออาวุธของเกมนี้อ่ะแล้วก็มีช้อปปิ้งเอ่อมีให้ซื้อของด้วยนะครับร้านค้าจะเป็นเกี่ยวกับ พวกเอ่อ buff อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็เป็นพวก game pass ซะมากกว่านะครับพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็น game pass นะครับแล้วก็ซื้อเงินในเกมอะไรอย่างงี้ก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มาใหม่นะทุกคนนะครับสร้างเพิ่งสร้างมาใหม่นะครับคนคนเล่นน้อยอยู่นะครับตอนนี้ก็ผมคิดว่าก็สนุกดีนะถ้ามาเล่นแบบตีเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยต่อไปต้องเลเวลสามสิบอ๋อตีเจ้านี่จนกว่าจะสามสิบนะครับ เก็บของกันเวลยี่สิบห้าแล้ว คือตรงนี้มีบอสด้วยทุกคน เราน่าจะได้ไปฆ่าบอสในนี้ด้วยแหละมั้ง ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่านะ แต่ก่อนอื่นเลยขอฆ่าเจ้าจิ้งจอกนะครับหมาจิ้งจอกตัวใหญ่แบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าบอสนี่น่าจะใหญ่กว่านี้เยอะนะ <laughs> ดูจากตัวนี้แล้วนะฮะ ลองฆ่าดูว่าจะได้เงินเยอะหรือเปล่านะ เพราะว่าด่านต่อไปเราต้องปลดล็อกเงินต้อง สองพัน นะทุกคน อ่า เราพยายามหาเงินให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยอีกห้าเวลนะครับ ภารกิจเราเสร็จนะฮะ อ่าทุกคนนะครับสำหรับแหวนเนี่ยน่าจะเป็นวงแหวนใต้เท้าเราหรือเปล่านะครับ อ่ะเนี่ยมันจะมีคำว่าลิงตรงนี้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นวงแหวนใต้เท้าเรานะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องเก็บเลเวลนะครับทำให้เท่ขึ้นหรือว่ามีเอฟเฟกต์เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะมีบวกสถานะต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะ อ่า สำหรับใครที่อยากจะเก่งขึ้นก็มันก็ต้องเลเวลเยอะขึ้นนั่นแหละก็ถูกแล้ว แล้วก็เราจะได้มีแบบเอ่อวงแหวนข้างล่างเนี่ยเท่ขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้ อ่าจอมยุทธดาบเดี่ยวเฮ้ย level up สามสิบแล้วทุกคน อ่ะอย่าลืมเก็บพวกนี้ด้วยนะครับ ได้เลเวลลิงด้วยนะครับ เฮ้ยอ่านี่นะครับเราเลเวลสามสิบแล้วเราก็ใช้วงแหวนสีเหลืองได้ด้วย อ่ะแล้วไหนวงแหวนข้างล่างไม่เห็นขึ้นเลยวะ ใช้ไง กดใช้แล้วเนี่ย ลองดูนะขึ้นยังก็ไม่เห็นอยู่ดีใช้วงแหวนยังไงวะเนี่ยทุกคน เอาล่ะทุกคนนะครับ หลังจากที่เราเลเวลสามสิบเนี่ยก็เขาเนี่ยให้เราฆ่าบอสนะครับ มาดูกันว่าบอสมันจะโหดขนาดไหนนะเลเวลสามสิบแหละ โอ้โห บอสแม่งโคตรเท่เลยว่ะ บอสตัวนี้เลือดหมื่นหนึ่งโอ้โห ดูเหมือนว่าเลเวลสามสิบเนี่ยเราจะได้ skill ที่สามมาแล้วด้วยนะฮะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจัดการบอสกันนะครับ ดูนะว่า skill ที่สามเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ skill ที่สามกันนะครับ เดี๋ยวลองใช้ดู เฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ย พุ่งชนแล้วก็หลบหรือเปล่านะฮะ อ่าเดี๋ยวใช้ skill สองดู อ่า skill สองนี่ใช้ไกลได้นะครับ skill skill สามก็ cooldown นานๆนะทุกคน บอสตัวที่สองเนี่ยข้าจัดการได้แน่นอน เพราะ skill ไกลๆเราก็มีเยอะแล้ว จิ้ม miss ด้วย อย่าเพิ่ง miss ตอนนี้ อย่ามาเพิ่ง miss อยู่ตอนนี้ โชะเชงโชะเชงเดี๋ยวลองดูใหม่นะทำ damage เฮ้ยทำอยู่ เป็น skill แบบขี่ดาบพุ่งแล้วก็ไอ้นี่เว้ยทุกคน ขี่ดาบพุ่งไปแล้วก็ทำ damage ท่าสองอะมันปาดาบ ท่าสามก็คือขี่ดาบชนแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโคตรโหดเลยว่ะทุกคน อ่ะเกมนี้มัน miss บ่อยไม่รู้เป็นไรนะครับ ต้องไปอัพสถานะ status อะไรเพื่อให้ไม่ miss ก็ไม่รู้นะอ่ะทุกคนเราตีแป๊บเดียวเนี่ยเลือดมันเหลือห้าพันแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งละคือเลือดมันหมื่นหนึ่งนะ อึดมากนะครับอึดจริงๆ เอาดาบปักไปกิน บอสเกมนี้โหดนะครับ แต่ monster กาก monster โคตรกากแต่บอสยังโหด ตีเข้าไปตีมั่วๆก็ไม่ได้เกือบตายเอาดาบไปกิน ปักดาบแล้วเราถอยออกมาดีกว่าทุกคนนะครับ พยายามพยายาม skill แล้วถอยด้วยเดี๋ยวเราจะปิดฉากบอสด้วย skill ที่สามนะครับ ก็คือ skill ที่แบบเออเอาดาบพุ่งทะลวงไปเลยนะครับเฮ้ยเดินระวังหน่อยนะไอ้บอสนี่มัน skill ดักเราเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นบอสใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันจะตายแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดฉากนะครับอ่ะเอาละน่าจะปิดฉากได้ละเฮ้ยจุ๊บโอ้ยเราเกือบตายทุกคนโอ้โหทีเดียวอีกทีเดียวเราตายเลยครับเกือบแลกชีวิตกันแล้วเกือบตายคู่เอ้ยรีบเก็บของกันนะกัน อ่าเก็บเปิดกล่องมานะครับฮ่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับบอสเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะเจ้า monster ตาม map เนี่ยมันจะเหมือนจะไม่ตีเรานะครับเดี๋ยวไปต้องไปโลกอื่นดูว่ามันจะตีหรือเปล่านะอ่ะทุกคน โอเคเราจัดการบอสไปสองตัวแล้วนะครับก็ตัวต่อไปเป็นหมาป่าเนี่ยโอ้บอสข้างในไม่รู้เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองตีดูไอ้บอสไอ้ไอ้ monster ข้างนอกมันไม่ตีเราจริงๆด้วยทุกคนมันตีเราแค่บอสนะครับต่อไปก็ต้องฟาร์มเลเวลสี่สิบก็สำหรับวันนี้เนี่ยประมาณนี้ก่อนละกันนะครับก็เล่นมาค่อนข้างนานแล้วใช่ไหมคือผมเนี่ยยังไม่ได้อาวุธอื่นเลยนะทุกคนอยากลองเล่นพวกหอกพวกค้อนดูบ้างนะครับเพราะว่ามันมีสายอื่นด้วยนะอ่า skill น่าจะแตกต่างกันไปโอเคทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนนะถ้าอยากให้ทำคลิปเกมนี้ต่อก็เอ่อคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเราจะได้ไปตะลุยกันต่อนะครับอ่าคอมเมนต์หรือว่าฝากกดไลค์นะทุกคนก็ขอบคุณที่ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับก็สำหรับจอมยุทธก็ไปฝึกวิชาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอ่าฝึกวิชาเพียงเท่านี้ก่อนบ๊ายบายทุกคน